สำหรับนพพรวิเคราะห์ในเช้าของวันนี้ครับเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ นั่นคือการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งคุณชัชชาติชนะแบบแลนสไลด์หรือว่าถล่มทลายนะครับ ทางด้านไทยรัฐเขาเองก็ไปพูดคุยกับติ๊งแตงทีมงานของคุณชัชชาติว่ามีการวางแผนกลยุทธ์อย่างไรทำไมสามารถเอาชนะแบบแลนสไลด์ได้ครับ ซึ่ง เขาเองให้ข้อมูลมาแล้วผมคิดว่ามีความน่าสนใจ มีความน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่า มันสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับการเลือกตั้งของอุบลเราได้ครับ คือนำกรอบความคิดนี้ครับมาใช้ได้กับอุบลเราครับ ถ้าเผื่อใครที่จะลงเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีหรือว่าเลือกตั้งนายกอบจนะครับเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีเหตุการณ์คล้ายๆกันครับ แล้วก็บทวิเคราะห์นี้เขาเองก็วิเคราะห์ที่มาที่ไปของการชนะครั้งนี้ทีมงานซึ่งเป็นมันสมองของคุณชัชชาติเล่าให้ฟังได้ดีครับอ่ะลองฟังดูนะฮะ คุณเกษรา ธัญลักษณ์ภาคครับมันสมองที่อยู่เบื้องหลังแลนสไลด์ของชัชชาติ สิทธิพันธุ์ครับ เปิดมุมคิดกุนซือผู้กำหนดยุทธศาสตร์การหาเสียงและก็มันสมองที่นำไปสู่ชัยชนะแบบแลนสไลด์ในศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครความศรัทธาความเชื่อมั่นกรุงเทพที่เป็นขาวและดำและเพราะอะไรประเทศไทยต้องมีแค่สองขั้วทั้งหมดนี้คือกรอบยุทธศาสตร์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษรา ธัญลักษณ์ภาคหรือว่าดอกเตอร์ยุ้ยครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเสนาดีเสนาดีเวล็อปเมนต์จำกัดในฐานะเป็นทีมนโยบายที่ผลักดันให้ชัชชาติ สิทธิพันธุ์เดินหน้าสู่ทำเนียบเสาชิงช้าได้ในที่สุดครับ ก็คือแก่นของความคิดว่าทำไมสังคมไทยต้องมีแค่สองขั้วทำไมกรุงเทพต้องเป็นแค่ขาวกับดำเท่านั้นครับ นะ นี่คือดร.ยุ้ยนะครับ เริ่มต้นนะครับจากผู้ชายชื่อชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมคนใหม่การร่วมงานที่เริ่มต้นจากศรัทธา ดร.ยุ้ยว่านะครับ คุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์คือคนที่เริ่มต้นวิ่งมาราธอนครับโดยไม่รู้ว่าจะเริ่มมีการแข่งขันเมื่อไหร่ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้พี่รู้สึกทึ่งกับความแน่วแน่และก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจมากจริงๆคุณชัชชาติเริ่มต้นการลงพื้นที่ทำงานตั้งแต่ก่อนจะมีการประกาศว่าจะมีการเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครร่วมสองปี และก็เป็นการทำงานทุกวันในแบบไม่รู้จุดหมายว่าอาจจะมีหรือไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก็เป็นได้ครับแต่คุณชัชชาติยังคงทำงานของตัวเองต่อไปซึ่งคนที่จะทำอย่างนี้ได้ต้องมีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจอย่างถึงที่สุดเท่านั้นจึงจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ ซึ่งผมมีโอกาสได้พูดคุยกับสสนะครับ สสเองผมเองมีโอกาสได้พูดคุยกับสสท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าการที่จะลงเลือกตั้งอย่าไปประกาศว่าตัวเองจะลงเลือกตั้ง เพราะว่าประกาศเมื่อไหร่ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นทันทีครับ เนื่องจากว่าก็จะมีบรรดาหัวคะแนน ก็จะวิ่งโร่มาหาเราครับ แล้วบอกว่าท่านจะต้องมีการลงพื้นที่พูดคุยกับคนในพี่น้องประชาชน เดี๋ยวผมจะประสานห้างงานให้ แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ ยิ่งประกาศตัวเร็วค่าใช้จ่ายก็เกิดขึ้นทันที และก็จ่ายต่อเนื่องด้วยทีนี้ครับ เพราะฉะนั้น ให้เราประกาศนะครับในวันที่จะใกล้มีการเลือกตั้งเพื่อตัดงบค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับ นี่เป็นคำแนะนำของสสท่านหนึ่งครับ ว่าอย่างนี้ครับ แต่ว่าคุณชัชชาตินี่ประกาศเลยครับ ว่าจะลงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครล่วงหน้าถึงสองปีครับ คนที่จะทำอย่างนี้ได้ต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเท่านั้นครับ และต่อไปก็คือมิติที่เห็นปัญหาของกรุงเทพคือขาวและดำ ความเหลื่อมล้ำในกรุงเทพแบ่งออกเป็นสี่เรื่องใหญ่ๆครับ ก็มีเรื่องราวของความเหลื่อมล้ำเชิงรายได้ ความเหลื่อมล้ำเชิงความมั่นคง ความเหลื่อมล้ำเชิงการเข้าถึงการศึกษา ความเหลื่อมล้ำเชิงการเข้าถึงระบบของบริการด้านสาธารณสุข หากแต่สองประเด็นแรกคือความเหลื่อมล้ำเชิงรายได้ และก็ความเหลื่อมล้ำเชิงความมั่นคง ต้นสายปลายเหตุ มีจุดเริ่มต้นจาก ความเหลื่อมล้ำเชิงการเข้าถึงการศึกษา และก็ความเหลื่อมล้ำเชิงการเข้าถึงบริการสาธารณสุขครับ เคยมีคนพูดว่ากรุงเทพคือเมืองที่ดีของคนรวยเพียงอย่างเดียว บางทีนั่นคือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำอันมากมายมหาศาล ซึ่งความเหลื่อมล้ำที่ว่านี้ครับเป็นภาพที่ส่วนตัวเห็นว่ามันไม่ได้มาจากความขยันหรือว่าความขี้เกียจนะครับ พูดง่ายๆว่าความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยและความจนนี่บางคนบอกว่ามันเกิดจากความขยันและขี้เกียจ คนที่ขยันก็ร่ำรวยคนขี้เกียจก็ยากจนแต่มุมมองของดร.ยุ้ยบอกว่ามันไม่ได้เริ่มต้นจากตรงนั้นครับ แต่มันมาจากการเริ่มต้นวิ่งออกจากจากจุดสตาร์ทที่ไม่ ที่ไม่เท่ากันครับ บางคนไม่ทันเริ่มวิ่งก็อยู่ใกล้เส้นชัยแล้วแต่บางคนเริ่มวิ่งอยู่ห่างไกลจากจุดสตาร์ทหลายกิโลเมตรครับ ซึ่งแบบนี้ต่อให้ขยันเท่ากันสองคนนี้ก็มีระยะเวลาระยะทางการเข้าสู่เส้นชัยแตกต่างกันมากๆนี่คือคำอธิบายของดร.ยุ้ยครับ มันไม่ใช่ว่าความขยันหรือขี้เกียจแต่จุดเริ่มต้นมันไม่เท่ากันบางคนเริ่มต้น อยู่ใกล้เส้นชัยแล้วแล้วถ้าเผื่อยิ่งขยันก็ยิ่งถึงเร็วแต่บางคนนี่อาจจะขยันแต่ว่า จุดเริ่มต้นอยู่ห่างจากจุดสตาร์ทครับต่อให้ขยันเท่ากับคนแรกแต่มันก็ต้องใช้เวลามากครับ นี่คือความเหลื่อมล้ำ <coughs> ความหมายเป็นอย่างนี้ ดังนั้นในการแก้ไขความเหลื่อมล้ำจึงต้องมาแก้ตรงจุดเริ่มต้นด้วยการทำให้ทุกคนมีโอกาส สำหรับการเข้าสู่เส้นชัยที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนั่นก็คือการเข้าถึงการศึกษาและก็ระบบบริการสาธารณสุขครับเพื่อให้เกิดผลต่อเนื่องในการหารายได้และก็ความมั่งคั่งต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อไปทีนี้ครับ ทีนี้ถามว่าอำนาจผู้ว่าที่มีอยู่ตอนนี้สามารถแก้ปัญหาที่ว่านี้ได้ไหมนะครับ อันนี้ต้องแยกเรื่องออกเป็นสองประเด็นคือหนึ่งอำนาจที่ผู้ว่า กรุงเทพมหานครมีและก็สามารถทำได้เลยครับสอง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องประสานองค์กรอื่นๆในการขับเคลื่อนการทำงานครับคือถ้าเผื่อสิ่งไหนที่ ผู้ว่าไม่มีอำนาจผู้ว่าจะต้องเปลี่ยนจากผู้ว่ากลายเป็นผู้ประสานครับ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครจึงไม่ควรเริ่มต้นจากความคิดที่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะไม่ทำแต่ควรจะเริ่มต้นจากวิธีการคิดที่ว่าคนกรุงเทพมีปัญหาอะไรแล้วจะทำอย่างไรเพื่อให้คนกรุงเทพน่าอยู่สำหรับพวกเขา จากนั้นจึงค่อยๆนำมาประมวลผลแล้วก็คิดค้นหาวิธีการสำหรับมาแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นมากกว่าโอ้ความคิดนี้ดีมากครับ <coughs> ยกตัวอย่างเช่น example นะครับ การแก้ไขเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาครับ ในความเห็นส่วนตัวมองว่าอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพมหานครสามารถทำได้เพราะว่ามีโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครที่คอยโอบอุ้มให้กับชุมชนแออัดอยู่แล้วเพียงแต่ คำถามในตอนต้นนี้คำถามในตอนนี้ก็คือว่าแม้ว่าจะเรียนฟรีแต่สิ่งที่เรียนสามารถเทียบเทียบทัน กับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้หรือไม่ เรียนฟรีจริงแต่ว่าสิ่งที่ได้จากโรงเรียนมันเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นคาดเพื่อจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทั้งรายได้และก็ความมั่นคงจะต้องมาแก้ความเหลื่อมล้ำของการศึกษาและก็การเข้าบริการของสาธารณสุขให้ได้ครับผม อำนาจที่ผู้ว่ามีทำได้เลยทำแต่ว่าถ้าเผื่อไม่มีอำนาจจะต้องเป็นผู้ประสานครับ ให้คนอื่นลงมาช่วยแก้ปัญหาด้วย เพราะว่าต้องการให้คนอุบลไอคนกรุงเทพนี้มีความอยู่ดีมีสุขครับ ข้อต่อไปครับกรุงเทพคือเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกแต่โรงเรียนในสังกัดกทมที่สอน สองสาม ภาษากลับมีไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรการเรียนการสอนอาจจะเกินอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพมหานครสามารถทำได้เพราะอย่างไรก็มีกระทรวงศึกษาครอบอยู่แต่มันไม่ใช่ว่าจะเริ่มต้นไม่ได้เพียงแต่ว่ามันต้องค่อยๆทำทีละขั้นตอนอย่างเป็นระบบเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไป ทีนี้มาถึง part ที่สองที่นี้ครับยุทธศาสตร์และก็การแข่งขันทางการเมือง การแข่งขันทางการเมืองในมุมมองของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษราหรือว่าดรยุ้ยครับ บอกว่าโจทย์เราไม่ได้โจทย์ของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าจะชนะใคร แต่โจทย์ของเราอยู่ที่ว่าทำอะไรให้กับประชาชนในแบบที่เราอยากทำและต้องทำอะไรบ้าง โจทย์ที่ได้รับจากคุณชัชชาติตั้งแต่แรกคือจะทำอย่างไรให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับคนทุกคนและโจทย์นี้ไม่เคยเปลี่ยน แม้ว่าจะเริ่มปรากฏตัวคู่แข่งขันในสนามศึกเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ตามดังนั้นไม่ว่าใครจะประกาศท่าทีหรือมีนโยบายอย่างไรจึงไม่มีผลกระทบต่อการเดินไปตามโจทย์ที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก สิ่งที่คุณชัชชาติทำโดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงคือไม่โต้ตอบครับ เพียงแต่ว่ามีหน้าที่อธิบายว่าสิ่งที่คนอื่นเอ่อสิ่งที่คนอื่นพูด มันคืออะไร และก็โซเชียลมีเดียมีส่วนช่วยอย่างมากในการนำคำอธิบายเหล่านี้เข้าไปถึงกลุ่มคนต่างๆได้มากขึ้น คุณชัชชาติบอกพี่ว่ามันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนแล้วจับเวลา ก่อนหน้านี้เราอาจจะวิ่งได้แค่สองชั่วโมงแต่ตอนนี้เราอยากได้ชั่วโมงครึ่ง โดยที่ไม่ต้องไปพยายามเปรียบเทียบกับการวิ่งของคนอื่นๆคือแข่งกับตัวเอง แต่ก่อนนี้วิ่งมาราธอนเราใช้เวลาสองชั่วโมงตอนนี้เราจะต้องการเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งและจะทำยังไงทีนี้ถึงจะได้ชั่วโมงครึ่งไม่ต้องไปดูว่าคนอื่นคิดยังไงมีนโยบายอย่างไรครับ นี่เป็นไอเดียของคุณชัชชาติครับ <coughs> ทีนี้ทำอย่างไรให้คนอายุห้าสิบหกปีนะครับ ให้กลายเป็น เขาใช้คำว่า พี โอ พี หรือว่า ป๊อป นะครับสำหรับ New Voter วิธีการในการทำกลยุทธ์ก็คือว่าแยกกลุ่มเพื่อจะตอบคำถามให้ได้กับทุกคนจริงๆ อย่างที่บอกโจทย์ที่มาก็คือว่าการทำให้คนทุกคนเพียงแค่การทำให้กับคนทุกคนเพียงแต่คนทุกคนที่ว่านี้คือเราได้มีการแยกออกเป็นกลุ่มต่างๆ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุจากนั้นค่อยกลับมาดูว่าแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่ากรุงเทพยังเป็นความท้าทาย ไม่ใช่คำนำว่าน่าอยู่สำหรับพวกเขาจากนั้นจึงค่อยๆหาทางแก้เมื่อมี solution ออกมาทีมงานก็สามารถสื่อสารออกไป พูดง่ายๆว่าคนกรุงเทพมีหลายกลุ่มนะครับมีทั้งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานกลุ่มวัยผู้สูงอายุนะครับและก็ต้องดูว่าทั้ง สามสี่ กลุ่มที่ว่านี้เขามองกรุงเทพมีเรื่องอะไรที่ เขาท้าท้าทายอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและก็ศึกษาว่าเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจะหาทางออกให้แก่แต่ละกลุ่มนี้อย่างไรเมื่อหาได้ก็สื่อสารไปว่ากับกลุ่มนี้เขาจะทำอะไรกับกลุ่มนี้เขาจะทำอะไรครับ อย่างไรก็ดีนะครับกลยุทธ์เหล่านี้ไม่มีทางสำเร็จได้อย่างแน่นอนหากปราศจากถึงความแสดงออกถึงความแน่วแน่และก็ความตั้งใจจริงของคุณชัชชาติจนกระทั่งได้รับความเชื่อถือจากประชาชนเพราะทุกคนย่อมสามารถพูดได้ว่าจะทำอะไรแต่ประชาชนจะเชื่อหรือไม่ว่าจะทำได้จริง นั่นคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าครับ ทีนี้มาถึงกลยุทธ์ครับ ตอนนี้เมืองไทยเรามีหลายขั้วมีหลายสีครับถามว่าจะทำอย่างไรจะสลายขั้วสลายสีให้รวมเป็นหนึ่งได้ คุณยุ้ยบอกว่าทำไมเราต้องคิดว่ามันมีแค่สองขั้วในโลกใบนี้ครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าคนส่วนใหญ่ในสังคม มักจะเลือกอยู่ตรงกลางมากกว่า ถ้าเผื่อคนไหนที่เคยคุ้นเคยกับการตอบ questionnaire นะครับแบบสอบถาม มันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยและก็ความรู้สึกที่เป็นกลางๆอะไรที่เราไม่แน่ใจครับเรามักจะเลือกตรงกลางๆไว้ครับ นี่ธรรมชาติของคนจะเป็นอย่างนี้ครับคุณยุ้ยเขาบอกเหมือนกันครับบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะชอบอยู่ตรงกลางมากกว่าซึ่งก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากแชร์และคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับเรื่องนี้ก็คือจากประสบการณ์ของการขายคอนโดมิเนียมครับพบว่าตึกคอนโดมิเนียมนั้นมีทั้งหมดแปดชั้น คนส่วนใหญ่บอกว่าชั้นแปดน่าจะเป็นชั้นที่ขายดีที่สุด เพราะว่าอยู่สูงสุดนะครับ มองภาพพาโนรามาได้ดี แต่ในความเป็นจริงคือชั้นที่ขายได้ดีมากคือชั้นสี่กับชั้นห้าครับ ได้รับความนิยมมากที่สุด นั่นเป็นเพราะว่าคนยังไม่เคยอยู่คอนโดมิเนียมมาก่อนครับ คิดว่าการเลือกชั้นสูงสุดหรือว่าต่ำสุดอาจจะพบปัญหานู่นปัญหานี่ครับ จึงมักเลือกอยู่ตรงกลางๆครับก็คือชั้นสี่ชั้นห้าคิดว่าปลอดภัยที่สุดเอาไว้ก่อน ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ครับ มีหลักคิดแบบนี้ครับ คือเหมือนกับว่าพอไม่แน่ใจอะไรสักอย่างหนึ่งก็พยายามที่จะเลือกอะไรที่อยู่ตรงกลางไว้ก่อนซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเวลาที่เราตอบ questionnaire แบบสอบถาม <coughs> ถ้าเผื่อเราไม่มั่นใจนะครับเรามักจะเลือกคำตอบกลางๆเอาไว้ก่อนครับ จริงๆมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ในเวลานี้นะคือพอมันมีอะไรเป็นขั้วมากๆแล้วมันก็เป็นเขาท่านใช้คำว่า going nowhere ครับ ทำให้ ทำให้คุณชัชชาติ พอคุณชัชชาตินี่ออกมาครับมันจึงกลายเป็นทางเลือกที่คนกำลังต้องการพอดีมันมีฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งก้าวหน้าฝั่งอนุรักษ์แต่ว่าคุณชัชชาติเป็นคนที่ประนีประนอมทั้งสองฝั่งครับและมันตรงใจตรงใจคนคนกรุงเทพอยากจะเลือกอะไรที่เป็นกลางๆครับ คำถามต่อไปคือว่าสี่ปีสำหรับการทำงานกับสองร้อยสิบสี่นโยบายที่หาเสียงไว้จะทำได้จริงไหมนะครับ คุณยุ้ยบอกว่าหากพิจารณาดีๆนะสองร้อยกว่านโยบายบางส่วนเป็น action plan อยู่แล้ว สองร้อยสิบสี่นโยบายไม่ได้มากมายอะไรเลยหากเทียบกับความต้องการของคนกรุงเทพมหานครรวมถึงโจทย์ที่เราตั้งไว้คือกรุงเทพคือเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนแล้วเรื่องที่จะต้องลงมือทำจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นครับ อีกทั้งบางส่วนก็เป็น action plan ที่มีการลงรายละเอียดไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว มันจึงสามารถทำได้ทันทีเลยนะครับส่วนที่เป็นแนวคิดก็แยกออกไปว่าจะลงรายละเอียดอย่างไรต่อไป พี่ไม่ได้คิดว่านโยบายที่เราคิดไว้ทั้งหมด คือคำว่าจบภายในสี่ปีหรือไม่จบนะแต่พี่คิดว่ามันคือจุดเริ่มต้น ที่จะต้องมีการทำงานอย่างต่อเนื่องและก็ปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ไปเรื่อยๆแม้บางอย่างอาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยขอให้เริ่มมีทิศทางนั้นครับ ในขณะเดียวกัน ถามว่าและดร.ยุ้ย ต้อง ลงมาสู่ตำแหน่งรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือไม่ครับ ดร.ยุ้ยตอบว่าครับ พี่ว่ามีคนที่เก่ง และเหมาะสมกว่าพี่มากๆสำหรับการทำงานในหน้าที่ของรองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เรื่องนี้ความคิดเห็นส่วนตัวมองว่าตัวเองน่าจะเหมาะกับนักคิดยุทธศาสตร์และก็ผลักดันนโยบายทั้ง สองร้อยสิบสี่ ข้อที่คิดมาให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้มากกว่า นี่คือคำตอบจากดร.ยุ้ยครับ คือรู้ตัวว่าตัวเองน่าจะเป็นนักยุทธศาสตร์ ไม่ใช่รองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นี่คือเบื้องหลังของความสำเร็จการแลนสไลด์ของคุณชัชชาติครับ ผมคิดว่าบทความนี้น่าจะเหมาะกับนักการเมืองหรือว่าคนที่ต้องการพัฒนาองค์กรหรือว่าพัฒนาเมือง การที่เราจะพัฒนาเมืองนะครับ มันจะต้องมีนักคิดนักยุทธศาสตร์และก็แปลยุทธศาสตร์นี้ให้กลายเป็นโครงการกลยุทธ์ต่อไปครับ แต่ว่าต้องมีการมีบทวิเคราะห์ที่เข้าใจเข้าถึงได้จริงๆสามารถปรับทิศทางได้ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่คิดว่าจะเป็นนักการเมืองสิ่งแรกก็คือต้องแสดงความต้องการอย่างมุ่งมั่นอย่างเอาจริงเอาจังต้องการที่จะพัฒนาเมืองจริงๆไม่ใช่ว่าเข้ามาเพียงแค่อยากให้มีป้ายชื่ออยู่ที่ทำเนียบหรือว่าอยู่ที่ศาลากลางกรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่ที่ศาลาเทศบาลนครครับ และท่านจะต้องลงมือศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังมีทีมงาน และก็ต้องศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังและรู้ว่าปัญหานี้จะมีทางออกอย่างไร อำนาจของ ผู้ว่าทำได้แค่นี้และถ้าเผื่อต้องการแก้ปัญหานี้จะต้องประสานกับใครจึงจะสามารถลุล่วงไปได้ บางอย่างสามารถทำด้วยอำนาจที่มีอยู่แต่บางอย่างต้องอาศัยพึ่งพาอำนาจอื่นผู้ว่าจะต้องเปลี่ยนจากผู้ว่าให้กลายเป็นผู้ประสาน ครับนี่คือสิ่งที่เราได้รับในวันนี้ครับผมคิดว่าน่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากสำหรับคนที่ต้องการที่จะพัฒนาบ้านเมืองครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ ทั้งสามสาขานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟโรดยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์และก็รวมถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำด้วยครับรวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำรวมถึงการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนสบายใจกว่าดูแลมากกว่าต้องถาวรยางยนต์ครับ หลังจากที่ผม ถ่ายรูปไปนะครับแล้วก็บางทีก็ไปเจอเพื่อนฝูงนะครับ เพื่อนฝูงก็มักจะถามคล้ายๆกันครับ ว่าทำไมคุณนพรหน้าใส ดูไม่ แม่หน้าใสหน้าเนียนแล้วก็ทำไมดูหน้าไม่ไม่เหี่ยวย่นเพราะอะไรนะครับนี่คำถามที่เจอเป็นประจำเป็นแบบนี้ครับบางคนก็ให้ฉายาว่าเป็นหนุ่มตลอดกาลแบบนี้ครับเป็นหนุ่มไม่ยอมแก่นี่ต้องขายตัวเองนิดนึงนะนะครับ ผมพูดตามตรงว่าผมทำหลายอย่างนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมทำมายาวนานกว่าหนึ่งปีแล้วก็คือการใช้เซรั่มดุสิตาครับ ซึ่งเขาจะมีทั้งผลิตภัณฑ์เซรั่มดูแลผิวหน้าผิวกายดูแลผมและก็รวมทั้งโฟมล้างหน้าและก็ครีมกันแดดด้วย เมื่อเราใช้ดุสิตาเซรั่มบอกลาทุกปัญหาผิวเลยครับหน้าเหี่ยวย่นมีรอยตีนกาเหยียบย่ำนี่ครับไม่เกิดขึ้นหน้าใสหน้าเนียนครับทาแป้งแล้วไม่เป็นโอกโลกครับทาแป้งแล้วติดเนื้อเลยครับหน้าเนียนเชียว และก็รวมทั้งผมเองคนไหนที่ย้อมผมนะครับพอใช้ดุสิตาเซรั่มนะครับผมจะนิ่มเป็นธรรมชาติจะไม่แข็งไม่แข็งชี้โดครับ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ดุสิตาครับเซรั่มนะครับไปที่ทางด้านสบายดีช็อปถนนผาแดงนะครับอยู่เยื้องกับโรงเรียนศรีทองวิไลอยู่ใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชค แต่ว่าถ้าเผื่ออายุมากแล้วมีความเป็นผู้ใฝ่ธรรมนะครับอยากจะซื้ออัฐบริขารไป นะฮะ ถวายพระไปที่นี่ครับร้านอุปถากสาขาสองครับเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านอัฐบริขารครบนะฮะ ครบเลยครับและก็มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัยเนื้อผ้ามาจากญี่ปุ่นอย่างดีการตัดเย็บเป็นฝีมือของชาวบ้านอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ แต่ว่ามีการควบคุม คิว ซี อย่างดีนะครับย้อมด้วยสีธรรมชาติสีราชนิยมถวายพระบ้านสีกลักถวายพระธรรมยุทธ์สีแก่นขนุนถวายพระสายวัดป่าครับมีครบเลยครับถูกทำทุกวินัยแนะจากใจใช้ได้จริงครับที่ร้านอุปถากสาขาสองบ้านหัวเรือนะครับโทรสอบถามคุณจิตนานะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง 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 หก เก้า ซื้อถวายพระที่ท่านศรัทธาแล้วท่านจะอิ่มใจอิ่มสุขอย่างแท้จริงครับ เช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ ช่วงบ่าย กลับมาครับเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับกับผมนพพร พันเพ็งนะครับเช้าวันนี้ขอทุกคนมีความสุขสดชื่นตลอดทั้งวันสวัสดีครับ